อ๋อแกเสียชีวิตอยู่ข้างตังนี่
ไหนน้อย เห็นนั่งนี่
หมาก็เจอแกเสียชีวิตตอนนี้แล้วมั้ยก็
มันอันนี้ อันใหญ่ก็เจอ
อ๋อ แบบแกนั่ง
นั่งแล้วแกหงายหลังลงไปแล้วล่ะ
อ๋อ ก็เก็บถึงบ้านคนน่ะเนาะมั้ยก็
บอกแกไปถึงปุ้นแล้วแกแง่นมานี่
อืม ที่เอาฟืนไปฝากเขา คือเขาไปบ้านนะ
นั่นคนคือเขาขับรถสายมานี่นะเขาก็เลยอาสาเอาไปให้แกนะ
อ๋อแกมาเอาฟืน
นั่น
แล้วแกก็กลับไปเก็บผักหวานแหมรอบ
บ่มันบ่ปากเองน่ะบ่ได้ปากเองน่ะ
อืม เดินเดินเดินเดี๋ยวกลับไปป่า
เดินย้อนกลับมานี่แหมนี่มาได้
อ๋อ
แหมแล้วแกเดินเข้าบ้านบ่เดินเดินก็ย้อนมาเพื่อ
มันเสี่ยงใจเนี่ยนะ อากาศมันก็บ่ฮ้อนตะหือเนาะ
35นี่เดี๋ยวนะ ตัว35นี่ใส่
ซากไปอย่างมันดอก
มันใส่ดัง เดี๋ยวเอาผ้าใส่มา
อ๋อไปเลยไปเลย
ช่วยกัน คนละไม้คนละมือกันนะช่วยกันใส่
ถ้าแกแหวกข้างตั้งอย่างเดียวเนาะ
ครับ อ๋อแกนั่งพักอยู่หั่นแม่นก็
ไปหมู่เขาไปซ่อมเขาบอกป้าอีเนี่ย
อ๋อ
ไปป้าแต่เจ้านี่แกก็ นั่งอันนี้นั่งล้อเขา ถ้าอย่านั่งล้อเขาใจบดีเนาะ
ใจบ่ดีล่ะ เปิ้นไปเหมือนกับปลามันหวานนี่ที่เปิ้นหายไปนี่
แต่
ตอน
ตอนเนาะ
อ๋อ
ไป6 โมงเจ้า
6 โมงน่ะ
ไป6 โมงเจ้า
แกไปไหนไปสวนก็ไปซ่อหาของป่า
ไปเก็บผักหวาน
เออ
เราจะหาหัวหาพื้นเต้ย
ก็หาพื้นมาดังไฟเที่ยง ก็เป็นอยู่คนเดียว
อ๋อ
พอไปถึงคุณแล้วแกก็อันนี้ กลับมาแกเอาพื้นลงมาขอมาลงไว้ที่บ้าน
พื้นแถมพื้น
บ้านแล้วก็แกไหว้จะไปเก็บผักหวาน
อ๋อ
เดี๋ยวปลาไปเดี๋ยวหัวนั่นนะ
กลับบ้านมารอบละ
มาถึงบ้านเดือสาม
อ๋อ
ไปบ้าน
บ้านหมู่สาม
แล้วแกก็กลับไปเห็น